สวัสดีครับ วันนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ฉัตรชนก บุญชัยจากสาขาวิชา การกำหนดและการประกอบอาหารจะพามาดูการทำอาหารชนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ ก็สวัสดี
โดยอาจารย์น้อยนะครับ
ใช่ค่ะสวัสดีเช่นกันค่ะอาจารย์จารุณีวิเทศค่ะจากสาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ค่ะก็วันนี้หนูจะพาเข้าวังค่ะอาจารย์
เป็นเมนู ข้าววังอาหารไทยดั้งเดิม
ใช่ ใช่ค่ะวันนี้นะคะก็จะเป็
เป็นอาหารประเภทไหน
นต้มค่ะ
เป็นต้มเป็นแกง
ซด ใช่ค่ะซดน้ำอร่อยๆนะคะเราเรียกว่าแกงรัญจวนค่ะ
ค่ะ แกงรัญจวน
อ่า
แสดงว่าต้องมีกลิ่นหอม
ฉุยมาเลยค่ะแบบหอมอื้อหือแบบอาจารย์ต้องอยากกินแล้วอะอะไรอย่างเงี้ย
งั้นมาดูเลยนะครับเครื่องปรุงมีอะไรบ้างครับ
อ่านะคะ ก็แกงรัญจวนนะคะก็จะเป็นแกงที่อยู่ในวังของสมัยรัชกาลที่5 นะคะ
รัชกาลที่ 5
ก็หม่อมหลวงเนื่องนิลรัตน์นะคะท่านก็ปรุงประกอบนู่นนี่นั่นเอามาจับผสมกันนะคะก็เป็นแกงนี้นะคะโดยมีส่วนผสมนะคะก็คือน้ำพริกกะปิก่อน
ครับ ครับ น้ำพริกกะปิ
นะคะซึ่งน้ำพริกกะปิเราจะใช้กะปิอย่างดีเหมือนกันนะคะก็ ตามด้วยพริกขี้หนูกระเทียมนะคะ
ปรุงรสด้วย
ปรุงรสด้วย น้ำมะนาวน้ำตาลปี๊บน้ำปลานะคะก็จะโขลกออกมาแล้วเป็นน้ำพริกกะปิแบบนี้
เป็นน้ำพริกกะปิ ยังมีอีกล่ะ
ส่วนหนึ่งนะคะก็จะเป็นเนื้อค่ะ
ครับ เนื้อ
นะคะอันนี้
หั่นหรือยังเอ่ย
เราใช้หั่นแล้วค่ะอันนี้จะเป็นชิ้น
หั่นเป็นชิ้น พอคำ
พอคำนะคะ
ใช้ส่วนไหนครับ
อันนี้ใช้ตัวสันในค่ะ
สันใน
สันในก็จะมีความนุ่มนิดนึง
นุ่ม
นะคะแล้วก็ อีกอันนึงนะคะในส่วนประกอบที่จะต้องใส่ไปด้วยนะคะก็จะเป็นตัวตะไคร้นะคะซอยนะคะ
ค่ะ ตะไคร้ซอย ซอยแล้วจานน้อยแช่อะไรไว้
แช่น้ำมะนาวนะคะใส่ไปนิดนึงนะคะสีมันก็จะได้จะสวยๆนะคะ
แช่น้ำมะนาว ค่ะ
แล้วก็มีกระเทียมนะคะ
กระเทียม
หอมแดงซอยนะคะพริกขี้หนูบุบ
หอมแดงซอย พริกขี้หนูบุบเพิ่มความเผ็ดเพิ่มความหอม
พริก ใช่ เพิ่มความหอมเหมือนจะเป็นแบบรสต้มยำอะไรประมาณนี้นะคะเราก็จะปรุงรสด้วย
อ๋อ ความเปรี้ยวน้ำมะนาวเหรอ
น้ำค่ะน้ำมะนาวนิดนึงนะคะ
ครับ
ตัดด้วยเกลืออีกนิดนึง
เกลืออีกนิดนึง
นะคะแต่ว่าต้องชิมก่อนนะ
ชิม
เพราะว่าน้ำพริกกะปิ
น้ำพริกกะปิมีความเค็ม
บางที
อยู่บ้างแล้ว
เราโขลกทิ้งไว้อยู่บ้านแล้วนะคะก็ชิมก่อนนะคะเสร็จแล้วเพื่อความหอมเข้ามาอีก
ค่ะ ความหอม
มันถึงได้ชื่อรัญจวนไงคะนี่ค่ะใบโหระพา
ใบโหระพา
นะคะก็จะใส่เด็ดไว้นะคะเป็นช่อๆเป็นใบๆไว้นะคะ
นะครับเราก็เด็ดไว้ใช่ไหม เหมือนจะเยอะแต่คงไม่เยอะมั้งเดี๋ยวใส่น้ำไปก็จะยุบสุกยุบลงไป
ใส่น้ำไปก็หายไปเลยใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
ส่วนผสมทั้งหมดค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าสู่วิธีการทำเลยดีกว่าอาจารย์น้อย
ค่ะ ค่ะอาจารย์แต่
เริ่มด้วย
จะบอกว่าวิธีการทำมี2วิธีค่ะ
อะไร เอ้า มีสองวิธี
ใช่นะคะถ้าเป็นที่หม่อมหลวงเนื่องอะค่ะ
วิธีอะไรบ้าง ค่ะ
ท่านจะเอา ผัดเนื้อที่มีอยู่ในตู้
ผัดเนื้อที่ผัดไว้แล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะคะเอามาผสมกัน
มาผสมกัน
แต่วันนี้เรายังไม่มีผัดเนื้อ
เรายังไม่มีเพราะเนื้อเรายังเป็นเนื้อสดอยู่
ถูกต้องนะคะ
เราจะต้องทำอย่างไร
เราก็จะผัดเนื้อก่อนนะคะเดี๋ยว
ค่ะ
เราก็จะมีน้ำมันเพิ่ม
ถ้าเราจะต้องผัดเนื้อเราก็เลยต้องใส่น้ำมันไปหน่อยนึง
ใส่น้ำมันไปหน่อยหนึ่งนะคะ
น้ำมันไปเล็กน้อย
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราเอาตัว นะคะให้หอมนะคะกระเทียมกับหอมแดงลงไปผัดด้วย
อ่า
นะคะเหมือนเรากิน
อ๋อ
ผัดเนื้อน้ำมันหอยอะไรเงี้ยค่ะถ้าอาจารย์มีเนื้อน้ำมันหอยหรือหมูน้ำมันหอยอยู่ในตู้กับข้าวอยู่แล้วอะค่ะอาจารย์มาผสมได้กันเลย
อ๋อ นำมาใช้ นำมาใช้ได้เลย
นะคะ อันนี้เราก็จะ ใช้ไฟแรงนิดนึง
เราจะเริ่มทำละเราก็เพิ่มไฟแรงสักนิดนึง
ค่ะ
อ่า
แต่ถ้าอีกวิธีหนึ่งอะค่ะอาจารย์ถ้าสมมติว่าเราไม่ผัดเนื้อก่อน
ค่ะ
นะคะแล้วเราไม่ใช้เนื้อสันในเราใช้ส่วนอื่นก็ได้
ซึ่งอาจจะเหนียวกว่า
ถูกต้องแต่เราต้องตุ๋นค่ะ
เราก็ต้มตุ๋นให้มันมีความนุ่นไปก่อน
ต้มตุ๋น ใช่ค่ะนะคะอันนี้เดี๋ยวเราเอา
อ่า
กระเทียมนะคะ
กระเทียมลงไป
ลงผัด
นะครับน้ำมันเริ่มร้อนพอประมาณ
ค่ะ
บางคนร้อนน้ำมันร้อนจัดใส่ลงไปไหม้ไปเลย
ค่ะ
มันก็ร้อนขึ้นมาได้นะครับกำลัง
แล้วก็ เดี๋ยวเราอาจารย์หนูยังจะใส่ไม่ใส่หมดนะคะเราจะใส่ครึ่งหนึ่งก่อน
หอมซอยยังไม่ใส่หมดแบ่งไว้ครึ่งหนึ่งก่อน
ค่ะ แบ่งไว้ครึ่งหนึ่งก่อนเดี๋ยวเราจะ ให้กลิ่นนะคะหอม
อ่า
นะคะของตัวกระเทียมกับตัวหอมเนี่ยค่ะขึ้นมาเล็กน้อย
อ่า อ่า
นะคะแล้วก็จะมีความ พอสุกเล็กน้อยค่ะเราก็จะใส่เนื้อลงไปผัดได้เลย
อ่า ใส่เนื้อลงไป
ค่ะ
ผัดรวมกับ กระเทียมกับหอมซอย
ค่ะ
ผัด
ดูค่ะ
เติมน้ำไหมไม่ต้องเติม
ไม่ต้องเติมค่ะเราจะได้
เพราะเดี๋ยวมันใกล้สุกมันก็มีน้ำฉ่ำออกมาหน่อยนึง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ที่เราผัดก่อนนะคะมันก็จะรัญจวนที่หนึ่งได้กลิ่นหอมไหมคะได้กลิ่นหอมของเนื้อเนี่ยค่ะ
กลิ่นหอมใช่ใช่
ผัดไม่ต้องสุกมากก็ได้นะคะเอาแค่แบบประมาณ 80% ก่อนก็ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็
ค่ะ เพราะเดี๋ยวต้องไปต้มอีกทีไหม
ลองไปต้มอีกทีค่ะ
ค่ะ
นะคะ
ผัดให้มีกลิ่นหอมของกระเทียมของหอมซอยนี่แหละ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
นี่ค่ะ
อ่า
นี่ค่ะอาจารย์เสร็จแล้ว
ได้แล้วยังคะพอแล้วใช่ไหมเพราะบอกไม่ต้องสุกจัด
พอแล้วค่ะแล้วเดี๋ยว ใช่ค่ะเดี๋ยวเราก็ไปต้มน้ำ
ถ่ายใส่ลงหม้อ
นะคะ
ต้มน้ำ
ใช่ โอเคค่ะ นะคะอาจารย์นี้เรา ในนี้เป็นน้ำเปล่านะคะ
น้ำเปล่าต้มไว้แล้ว
ก็ต้มไว้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาเนื้อใส่ลงไป
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์
เนื้อได้ที่แล้วใช่ไหมคะ
เนี่ยค่ะได้ที่แล้วค่ะหอมมากเลยแล้วก็ใส่ในหม้อเลยค่ะที่
เราก็จะ ถ่ายใส่ลงหม้
ใช่ค่ะ
อที่มีน้ำต้มไว้แล้ว
มีน้ำต้มไว้แล้วเนี่ยค่ะเราก็จะได้น้ำที่ได้จากตัวเนื้อ
มีน้ำที่ออกมาจากตัวเนื้อในการผัดในขั้นตอนแรก
ค่ะ ค่ะ นะคะแล้วเพื่อให้เกิดความนุ่มนะคะเราจะเคี่ยวไว้
เคี่ยวไว้ก่อนเพื่อให้นุ่ม
ใช่ ให้นุ่มนะคะ
นานไม่เอ่ยในปริมาณเนื้อเท่านี้
ก็ประมาณ 10-15 นาที
10-15 นาทีเพราะเราหั่นชิ้นบางด้วยแล้วเนื้อเราเป็นสันในใช่ไหม
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะมันก็จะนุ่ม
มันก็นุ่มอยู่พอประมาณแล้ว
นะคะแต่ช่วงนี้นะคะเราจะต้องใส่ตะไคร้ลงไปเพื่อดับกลิ่นนะคะของ
ใส่ตะไคร้ใช่ไหม
นะคะเราจะใส่ตะไคร้ลงไป
ในช่วงที่เราจะต้มให้มันนุ่มไปแล้วก็ใส่ตะไคร้ไปด้วยเลย
ค่ะมันก็จะได้กลิ่นหอมของตะไคร้เพิ่มเข้ามาด้วย
กลิ่นตะไคร้ออกมา ตะไคร้ซอยเนาะ
ค่ะ
ถ้าซอยบางๆก็ตักเข้าปากรับประทานได้เลยเคี้ยวได้ง่าย
รับประทานได้เลยค่ะอาจารย์ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กลิ่นตะไคร้หอมโชยขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง
นะคะ
ต้องรอประมาณ
ต้องรอประมาณ 10-15 นาทีค่ะ
10-15 นาทีนะงั้นตอนนี้เราเคี่ยวไปก่อนละกัน
ใช่ค่ะ
นะครับ เป็นอย่างไรบ้างแล้วคะอาจารย์น้อย
อาจารย์ เราตุ๋นจนเนื้อเปื่อยแล้วค่ะ 20 นาทีผ่านไปนะคะอาจารย์
เนื้อ เปื่อยนุ่มแล้ว
ใช่ค่ะนี่ค่ะลักษณะนี้
10 นาที15 นาที
ค่ะ นะคะ
ขั้นตอนต่อไปล่ะทำอะไร
รับประทานได้เลยแต่ว่าต้องปรุงก่อนค่ะ
ปรุงก่อนปรุงก่อน
ใช่นะคะกลิ่นรัญจวนที่จะมาอีกรอบหนึ่งนะคะก็คือกลิ่นของน้ำพริกกะปิค่ะ
ค่ะ กินน้ำพริกกะปิ
เราก็จะใส่ตัวน้ำพริกกะปิลงไปเลยนะคะ
ตอนนี้เลยใส่น้ำพริกกะปิลงไป
ค่ะ
ปรุงตัวไหนเอ่ยใส่
หัวหอมที่เราผัดยังเหลืออยู่เราก็จะใส่เพิ่ม
หอมที่แบ่งไว้หอมซอย
ใช่ค่ะ ใส่หมดเลย
ลงไป
ค่ะ นะคะเสร็จแล้วก็ พริกขี้หนู
พริกขี้หนูบุบใช่ไหมนี่ค่ะ
บุบนะคะใช่นะคะใส่ลงไปเลย
พริกขี้หนูบุบ
นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ค่ะ
ใส่เกลือไปเล็กน้อยเพราะว่าน้ำพริกกะปิมีรสเค็มอยู่แล้ว
เล็กน้อย ใช่ค่ะนะคะเสร็จแล้ว น้ำมะนาวค่ะ
น้ำมะนาว
นะคะน้ำมะนาวนี้ก็ถ้าน้ำพริกกะปิเรามีความเปรี้ยวเราก็ไม่ต้องใส่หมดก็ได้ค่ะ นะคะใบโหระพา
ใบโหระพา
ใส่ไปหมดเลยค่ะ
ใส่ลงไปให้หมดหอมดี ครับ
นี่ค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันแล้วก็ทำให้ใบโหระพาสุกนะคะ
คนให้เข้ากันให้
ค่ะ
ใบโหระพาสุกก็คือกดให้จมน้ำใช่ไหมให้โดนน้ำร้อน
กดให้จมน้ำไปเลย ค่ะ
นะครับ
แล้วก็ให้เดือดใช่ค่ะหอมไหมคะอาจารย์
จะเสร็จแล้วสิ ตั้งไฟอีกไหมหรือไงหรือรอเดือดอีกไหมหรือว่าได้ละ
ให้รอเดือดอีกรอบนึงค่ะเพราะว่าถ้าใบโหระพา ยังไม่สุกอะค่ะพอเราตักขึ้นมาปุ๊บอะค่ะมันจะดำ
มันจะดำ
ค่ะนะคะ
แต่ถ้ามันโดนน้ำเดือดเดือดดี
ถ้ามันโดนน้ำเดือดเดือดสุกแล้วใช่ค่ะนะคะ
มันจะเขียวใช่ไหม
เนี่ยค่ะอาจารย์
เสร็จแล้วใช่ไหมคะอาจารย์น้อย
เสร็จแล้วค่ะอาจารย์
พร้อมเสิร์ฟแล้วใช่ไหมคะ
พร้อมเสิร์ฟค่ะนี
อ้าวช่วยช่วยช่ว่ย
หอมไหมคะอาจารย์
หอมมาก
เนี่ยค่ะเวลาเรารับประทานนะคะซดก็จะได้กลิ่นหอมของกะปิด้วยนะคะได้กลิ่นหอมของใบโหระพาด้วยนะคะก็จะทำให้แบบ สดชื่นค่ะแบบ
เขาถึงเรียกว่าแกงรัญจวนนะเนาะมีแต่หอมหอม
ใช่ มีแต่ของหอมทั้งนั้นเลยค่ะ
อ่า
นี่ค่ะ โอเคค่ะ นะคะตกแต่งนิดนึงนะคะใบโหระพาสดๆมา
ตกแต่งนิดนึง อ่า
นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
ให้เรียบร้อย พร้อมรับประทานอีกแล้วแกงรัญจวน
แกงรันจวน
แกงรัญจวนเนี่ยจะเป็นลักษณะ อาหารชาววัง นะครับหลายๆคนจะคิดไปถึงลักษณะอาหารชาววังซึ่งจริงๆก็เกิดแถวๆละแวกสวนดุสิตนี่แหละนะครับสวนดุสิตสวนสุนันทาเอาเข้าจริงแล้วสวนดุสิตนะครับชื่อมหาวิทยาลัยของเราแต่ข้างๆของเราแวดล้อมไปด้วยสวนต่างๆนะครับใครเคยสังเกตมั่งนะครับตรงข้ามก็เป็นสวนอ้อยข้างๆก็สวนสุนันทานะครับในสวนสุนันทาช่วงแรกๆจะเป็นการ เจ้านายย้ายมาอยู่นะครับ ย้ายมาอยู่ในที่สวนสุนันทาแล้วก็มีการสร้างตำหนักนะครับต่างๆตำหนักหนึ่งที่มีชื่อเสียงทางด้านอาหารใครเคยฟังเกี่ยวกับเรื่องราวอาหารของเราบางคนอาจจะนึกออกละตำหนัก พระวิมาดานะครับแกงรัญจวนนี้ก็เกิดที่ตำหนักนี้แหละนะครับก็ถือว่าเป็นเมนู ตอนนี้เราคิดว่าเป็นเมนูโบราณแต่ถ้าในยุคนั้นก็คล้ายๆว่าเป็นเมนูคิดค้นขึ้นมาใหม่นะครับแล้วเดี๋ยวเราลองไปดูนะครับว่าอาจารย์ของเราที่จะนำเสนอนะครับจะเล่าให้ฟังยังไงบ้าง ตอนนี้เรายังไม่ได้ทำเรากำลังติดตามด้วยภาพนะครับแต่เราก็น่าจะนึกถึงกลิ่นออกนะครับเพราะเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยกับวัตถุดิบเมนูบางอย่างที่ทำขึ้นมาอย่างเช่นน้ำพริกกะปินะครับตอนนี้ก็เลยมีส่วนผสมนะครับที่ ฉายซ้ำให้ดูก่อนจะได้เป็นการทบทวนด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีคำถามที่ชัดเจนมาเพราะว่าอาจจะชมแล้วก็เข้าใจแล้วนะครับแต่ตอนนี้ก็อาจจะพูดเพิ่มเติมให้ฟังกันไปอย่างเช่นเนื้อสันในนะครับในตำรับที่อาจารย์น้อยอาจารย์จารุณีสาธิตให้ดูใช้เนื้อใช่ไหมครับใช้เนื้อแต่ถ้าเราหั่นชิ้นบางเราก็ต้มเคี่ยวได้ไม่นานนักนะครับแต่ถ้าเราหั่นชิ้นใหญ่ชิ้นหนา นะครับถ้าเป็นเนื้อบางทีเราก็ต้องเคี่ยวนานเคี่ยวนานบางทีเคี่ยวให้มันหอมไปเลยในบรรทัดสุดท้ายเขาก็เลยเขียนนะครับมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับสำหรับเคี่ยวสำหรับตุ๋นให้เนื้อมันเปื่อย นะครับแต่หลายท่านอาจจะไม่รับประทานเนื้อนะครับก็มาเปลี่ยนเป็นหมูก็ได้แต่เนื้อหมูเดี๋ยวก็ดูธรรมดาไปไหมอยากเป็นแบบกระดูกหมูอ่อนนะครับก็อาจจะใช้ใบพายหมูนะครับหรือบางคนก็เรียกอะไรกระดูกพายแก้วกระดูกอ่อนใบพายกระดูกหมูแก้วอะไรพวกนี้นะครับก็ใช้ได้ก็จะได้เคี้ยวแล้วมีความกรุบกรอบเพิ่มเติมนะครับก็เป็นเนื้อนะครับเป็นของส่วนเนื้อแล้วมีใบโหระพามีตะไคร้มีหอมแดงนะครับเพิ่มกลิ่นหอมแน่นอนความรัญจวนก็จากตรงนี้ในส่วนหนึ่งนะครับพริกขี้หนูสวนยิ่งได้พริกขี้หนูสวนดีๆนะครับ หอมอยู่แล้วทำไมเราถึงเลือกใช้พริกขี้หนูสวนเพราะความหอมนะครับจะมีมากกว่าแต่บางทีหาไม่ได้แล้วหาง่ายๆบางทีเราไปตลาดไปซูเปอร์มาร์เก็ตมักจะเจอพริกแดงๆพริกอะไรนะพริกจินดาใช่ไหมครับพริกจินดาแดงนะครับอันนั้นก็ได้เรื่องสีสันแต่ถ้าบังเอิญเรามีนะครับพริกขี้หนูสวนหรือปลูกไว้สักเล็กน้อยก็ได้ปลูกเป็นกระถางนะครับพอเม็ดออก เหลืองๆส้มๆเก็บเข้าตู้เย็นเก็บไว้ให้แห้งๆนะครับก็เก็บได้นานแล้วมันก็จะ แก่เป็นสีแดงได้แต่ถ้าเก็บตั้งแต่เขียวๆเหมือนที่ตลาดเขาขายเนี่ยมันก็จะเขียวนะครับมันก็ดูไม่สวยเดี๋ยวมันเขียวไปหมดเลยอย่างเช่นภาพที่โชว์อยู่ก็ยังมีสีแดงเนาะน่ากินน่ารับประทานนะครับมีน้ำมะนาวนะครับแต่บางครั้งบางคนอยากบอกว่าเดี๋ยวปรุงด้วยอะไรนะน้ำส้มมะขามได้ไหมอ้าวก็เปรี้ยวอีกแบบหนึ่งก็ได้ แต่ในส่วนผสมที่สำคัญก็มีน้ำพริกกะปินะครับมีน้ำเปล่ามีเกลือป่น น้ำเปล่าก็คือน้ำที่ไปเคี่ยวกับเนื้อนะครับที่ไปต้มเคี่ยวก่อนแต่ตัวน้ำพริกกะปินี่แหละคือของที่มีอยู่ประจำครัวแล้วเราไม่ทำให้เหลือทิ้งนะครับ อย่างเช่นชาวรั้วชาววังในตำหนักพระวิมาดานี่แหละนะครับพอทำอาหารขึ้นไปแล้วเจ้านายพระองค์ต่างๆเนี่ยเสวยอาหารน้อยเสวยพระกยาหารน้อยเสวยแล้วไม่หมดยังเหลือ แล้วเป็นของดีของสะอาดนะครับอาหารเหลืออยู่มากไม่อยากทิ้งนะครับ หม่อมเจ้าแย้มเยือนนะครับหม่อมเจ้าแย้มเยือนสิงหรานี่แหละเป็นผู้คิดค้นแล้วก็แต่ท่านเป็นคนเลี้ยงหม่อมหลวงเนื่องนิลรัตน์ที่อาจารย์น้อยเอ่ยชื่อไว้ด้วยหม่อมหลวงเนื่องนิลรัตน์ก็เลยมาถ่ายทอดต่อนะครับแต่หม่อมเจ้าแย้มเยือนเนี่ยก็เลยการเป็นคนคิดค้นไม่ให้เสียของนะครับ เอาน้ำพริกกะปิที่เหลือนี่แหละนะครับทำต้มขึ้นมาแล้วก็มาดัดแปลงมาราดพอราดลงไปหอมรัญจวนนะครับหอมรัญจวนทั้ง น้ำพริกกะปิทั้งใบโหระพานะครับ ส่วนผสมของเรานะครับามว่า น้ำพริกกะปิล่ะมันจะเป็นสัดส่วนยังไงเมื่อกี้เห็นบอกแต่ส่วนผสมนะครับตอนนี้อาจารย์ย้อนมาที่แกงรัญจวนก่อนเนาะน้ำพริกกะปินะครับบางคนบอกว่า สัดส่วนยังไงดีนะครับแต่จริงๆน้ำพริกกะปิมันก็ง่ายๆนะครับ คนชอบทานเผ็ดก็ใส่พริกเยอะตรงนี้ก็พริกขี้หนูเนาะอาจจะเป็น12เม็ดหรือประมาณ5กรัมมีกระเทียมพูดแต่ชื่อก่อนละกันมีพริกขี้หนูมีกระเทียมแน่นอนมีกะปิบางคนก็อาจจะไปเผาไฟไปย่างไฟไปห่อใบตองไปห่อฟอยล์หรืออยู่บ้านไม่มีก็ไปนาบ กับบนกระทะกดให้แบนๆ จี่กับกระทะให้มันสุกหอมขึ้นมาก็ได้นะครับปรุงรสด้วยเปรี้ยวเค็มหวานในยุคนี้นะครับก็มีน้ำมะนาวมีน้ำปลาน้ำตาลปี๊บก็ประมาณนี้แต่จะย้อนกลับมาในสมัยโบราณอีกว่าแกงรัญจวนเกิดจากชาวรั้วชาววังเกิดจากเจ้านายนะครับชาวรั้วชาววังเจ้านายนี้อาหารนะรสจะไม่จี๊ดจ๊าดจะไม่เผ็ดซี แบบเผ็ดแล้วเหงื่อตกโอ้โหซีซาดซดเข้าไปโอ้โห เปรี้ยวจี๊ดตาหยีอะไรอย่างนี้ ชาววังรับประทานอาหารนะครับเสวยพระกายอาหารก็ต้องแบบว่า นุ่มนวลชาววังเพราะฉะนั้นรสชาติจะนุ่มนวลแต่พอมายุคเราแล้วเราก็ไม่ว่ากันเนาะยุคเราเราอยากจะซดอ่ะนะแกงรัญจวนหอมก็จริงแต่อยากได้รสชาติที่ชัดเจนมีเปรี้ยวเปรี้ยวนำหน่อยเปรี้ยวเค็มหวานอาจจะเปรี้ยวเค็มหวานได้ตั้งแต่จากน้ำพริกกะปิ บางทีเอาน้ำพริกกะปิมาราดนะครับแล้วไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเติมมากก็ได้หรือบางคนก็ปรุงเพิ่มเข้าไปแล้วแต่ก็มาหอมรัญจวนที่น้ำพริกกะปินะครับนี่ไงในส่วนผสมของแกงรัญจวนที่ว่าในขณะที่ปรุงน้ำนะครับในขณะที่ปรุงน้ำต้มเนื้อต้มหมูนึกได้อีกว่ามีคำถามว่าใช้เนื้อส่วนไหนดีจะแบบนุ่มหรือแบบให้มันกรุบกรอบนะครับก็เลยบอกว่า อาหารชาววังนะครับบอกแล้วก็น่าจะถ้าดั้งเดิมคงจะเป็นนุ่มๆเคี้ยวง่ายๆไม่ออกอาการโอ้โหเคี้ยวแล้วกระชงกระชากเหนียว ออกอาการ แบบเคี้ยวแบบไม่ขาดสักทีนะ แต่เราก็มาแถมให้แล้วไงครับถ้าเราจะเคี้ยวแบบกรุบกรอบนะครับเป็นเนื้อหมูนะแต่บางคนบอกว่าไม่ได้เลยทั้งสองเนื้อนี่ไม่ค่อยได้รับประทานทั้งเนื้อวัวเอยเนื้อหมูเอยจะเป็นเนื้อไก่ได้ไหม มันก็แล้วแต่เลยนะครับแล้วแต่เพราะว่าบางทีเราก็ดูว่า เราทำเราอยากซดน้ำแต่เนื้อเราเคี้ยวยากนะครับแล้วเราบ้านเราสมาชิกเราหลายๆคนมีผู้ใหญ่ด้วยบางทีก็อยากทำรสเนี้ยให้ทานอยากทำกลิ่นรสเนี้ยในแกงแบบเนี้ยให้ได้ชิมให้ได้ทานกันบ้าง แต่เคี้ยวไม่ได้เคี้ยวยากนะครับกระดูกอ่อนเคี้ยวยากกระดูกปลายพายเคี้ยวยากเนื้อสันในถึงแม้จะเคี่ยวให้นุ่มแล้วก็ยังยากแต่เนื้อไก่พอได้สำหรับบางบ้านหรือเป็นเนื้อปลา จริงๆแล้วมันก็พลิกแพลงกันได้พลิกแพลงกันได้แต่เราทำดั้งเดิมให้ดูก่อนนะครับเพราะก็เราก็อยากให้เป็นแท้ๆดั้งเดิมก็จะได้ไม่สูญหายไปด้วยแล้วก็จะได้นึกถึงอยู่นะครับ